ออกรถที่หมาแดงนะครับฟรีดาวน์ทุกคันนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรนะครับ
Wow.
เกษตรกรนะครับ หรือว่าอาชีพอิสระนะครับ พนักงานเดือนรับเงินสดนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ รถ เอส ยู วี เราก็มีนะครับนี่ครับ Fortuner สีดำนะครับ สีขาวเราก็มีนะครับ รถกระบะสี่ประตูนะครับ กระบะแคบนะครับ เตี้ยสูงเรามีหมดนะครับ หรือว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับ ราคาส่งเบาๆนะครับ สบายกระเป๋าเราก็มีนะครับทำอาชีพอะไรครับ เกษตรกรใช่ไหมครับ มีสมุดเกษตรกรเล่มเขียวออกรถได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นพนักงานเงินเดือน แต่รับเงินสดก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้นะครับ ออกรถได้สบายๆครับ ลูกค้าหารุ่นไหนอยู่นะครับ ดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ อยากได้เก๋งส่งสบายๆนะครับ เอาไว้ใช้งานคันนี้ก็เหมาะครับ Suzuki Swift นะครับ คันนี้ส่งเพียง ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับ ลูกค้านะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นอีกหนึ่งคันครับ Swift เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็สีส้มครับ ส่ง ห้าพัน ต้นๆเหมือนกันครับ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าอาชีพอะไรนะครับ ปรึกษาเอกสารผมมาได้เลยนะครับ หล่อมากครับคันนี้ แม็กยางเขาจัดให้หนึ่งชุดนะครับ หรือจะเป็นทรงวัยรุ่นนะครับนี่เลยครับสี่ประตูยีราฟแคะนะครับ D-Max สองจุดห้า นะครับ คันนี้ส่ง แปดพัน ต้นๆนะครับ จัดทรงหล่อๆครับ หน้าตาหล่อมากครับ ยีราฟแคะนะครับ สีดำนะครับ แม็กยางครับหนึ่งชุดครับ โหลดเตี้ยหล่อๆเลยครับ กระบะสายทำกินนะครับ Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันแปด นะครับ พร้อมวิ่งงานนะครับคันนี้ลูกค้าจัดฟรีดาวน์ส่งเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าอยากจะได้ข้อได้ตู้นะครับ ปรึกษาเราได้นะครับ อีกหนึ่งคันครับ วัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ส่ง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ครับ ไม่ต้องจ่ายเลยนะครับ หรือจะเป็นคันนี้ครับ Isuzu D-Max สองจุดห้า ครับ คันนี้หล่อเลยครับ ส่ง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าออกรถนะครับ ไม่ต้องดาวน์เลยนะครับ ก็ได้รถคันนี้ไปใช้กันนะครับ สีประตูหล่อๆต้องยกให้ Toyota Revo ที อาร์ ดี คันนี้นะครับ สีดำเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบหก นะครับ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยครับ Ford Ranger สองจุดสอง Wildtrak เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ราคาพิเศษมากครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถฟรีดาวน์อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองจุดสี่ พัทคันนี้ออกรถไม่ต้องดาวน์นะครับ ราคาพิเศษไปเลยครับ สี่ แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ส่ง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ รถเก๋งส่งสบายๆ สี่พัน เท่านั้นนะครับ ก็ Mazda สอง นะครับ คันนี้เลยครับ ปี สองพันสิบสอง ออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องจ่ายนะครับ เอาไปขับนะครับ สบายๆครับผ่อนสบายๆ ราคาสบายกระเป๋านะครับ รถกระบะแคปอีกหนึ่งคันครับ รอๆเลยคันนี้ Ford Ranger ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้ผ่อนเบาๆครับ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ ลูกค้าออกรถฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการครับ เอาไปขับได้เลยครับ อีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นขายดีตลอดกาล Toyota Vios นะครับ คันนี้ส่งเพียง ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับ รถเก๋งเกียร์ออโต้นะครับ เอาไปใช้งานครับ คุ้มมากครับ ได้คันนี้ไปนะครับ